สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Rule Of TAN วันนี้เรามาทำคลิปนี้ครับรีวิว iPhone 17 ในปีนี้เนี่ยนะครับคือมันเป็นมือถือที่ทุกคนแบบว่ามันน่าซื้อมากมันคุ้มมากมันแบบมันมันดีมากจนแบบไม่รู้จะว่าไงแล้วอะนะ ผมก็เลยเอาไปใช้มา สิบ วันเต็มๆนะครับเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ครีเอเตอร์คนอื่น หรือว่าที่คอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตพูดว่ามันคุ้มมันเป็นมือถือที่แบบโคตรดีเลยของ Apple เนี่ยในรอบแบบหลายปี มันจริงอะไรยังไงไหมประมาณไหนยังไงบ้างครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราคุยกันเรื่องแบบประวัติที่ผ่านมาของ iPhone Series ธรรมดาดีกว่ากับ iPhone พวกแบบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยสิ่งที่ผมแล้วก็หลายๆคนบอกตลอดกับ iPhone Series ธรรมดาคือมันกักมาก มันไม่มีแม้แต่จอ High Refresh Rate ทั้งๆที่โทรศัพท์มือถือ Android แบบราคาเท่ากันและถูกกว่ามีมาแบบตลอดมา คือโอเค มือถือ Android ในราคาต่ำกว่าเนี่ยมันมีจอ High Refresh Rate จริง แต่ว่าคุณภาพ Panel มันก็ต่ำกว่า แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ User Experience ที่ถ้าครั้งหนึ่งที่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแบบ ต่อต่อรองได้เลยว่าเราสามารถกลับไปใช้จอแบบ low refresh rate ได้ อันนี้สำหรับคนที่แบบตาปกตินะครับ แยกออกสเปคหลาย ๆ อย่าง Apple ก็ยังแบบพยายามจะกักตัวธรรมดา คือ iPhone ตัวธรรมดาไม่เคยน่าซื้อเลยเมื่อเทียบกับ Pro คือทุกคนบอกเสมอว่าถ้ามีเงินเพิ่มเงินนิดหน่อยเนี่ยขึ้นไปซื้อ Pro ได้เลย แล้วมันเป็นประสบการณ์การใช้งานที่ดีกว่าประมาณหนึ่ง อันนี้คือ iPhone ธรรมดาทั้งหมดที่มีมา ปีนี้ iPhone 17 จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้ว แค่นี้ก็คือโคตรจะน่าใช้ขึ้นมาก ๆ แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาดู aspect อื่นกัน มุมอื่นกันว่า เออ มันมีอะไรอัปเกรดมาบ้าง ต่างกับเดิมมากหรือเปล่านะครับ กับ iPhone 17 Review เครื่องนี้ ก็ iPhone 17 เครื่องนี้ผมซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้มีทางแบรนด์ไหนส่งมาให้ แต่ว่าวิดีโอนี้มีสปอนเซอร์ครับ ก็สปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทาง Z มีสุขเทคนะครับ ก็ฝาก tie-in product สินค้าอุปกรณ์การชาร์จที่เกี่ยวกับ iPhone 17 Series มา สี่ อย่างเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปลงลึกรายละเอียดแล้วก็ไปคุยกันใน part ของการชาร์จ iPhone นะครับ แต่ก็เพียงแต่ power bank สายชาร์จยันอะแดปเตอร์เลย หลังจาก disclaimer แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโน้ตนะครับ คือ iPhone 17 เครื่องนี้เนี่ยผมซื้อที่ญี่ปุ่นนะ เพราะฉะนั้น variant เนี่ย iPhone 17 ของเครื่องของผมก็จะเป็น eSIM only คือ iPhone ในญี่ปุ่นปีนี้ไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด ธรรมดา Air หรือว่า สิบเจ็ด Pro เนี่ยทั้งหมดทุกรุ่นใน line up เป็น eSIM only หมดแล้ว ไม่มีตัวไหนเป็น physical SIM เลย ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยด้านสเปคดูแล้วไม่ต่าง ต่างกันแค่ eSIM กับไม่ eSIM แต่ว่า Pro เนี่ย capacity ของแบตเตอรี่เนี่ยต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถ้าผมรีวิว Pro ก็อาจจะต้องหักลบประสบการณ์การใช้งานแบตเตอรี่ในแต่ละวันไปอย่างนี้ แต่ว่า handset ที่เป็น eSIM only เนี่ยเท่าที่ผมแบบลองค้นคว้าดูนะ มันก็มีปัญหาของมันเองนะครับสำหรับ iPhone 17 นะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่ากัน ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ connectivity แหละ ก็ก่อนอื่นเราไปเริ่มมาที่วัสดุดีไซน์การจับถือก่อนเลยแล้วกันนะครับ iPhone 17 เหมือน iPhone 16 แทบจะทุกประการเลยถ้ามองจากด้านหลัง ด้านข้าง ด้านล่าง มี Camera Control เหมือนเดิม มี Action Button เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ด้านหลังเป็นกล้อง สอง ตัวแบบแคปซูลแนวตั้งเหมือนเดิม เซนเซอร์ใช้เป็นเซนเซอร์แบบ main ก็คือประมาณ equivalent ที่ สามสิบห้า มิลก็คือ ยี่สิบแปด มิลนะครับ ประมาณนั้น กับเซนเซอร์ Ultra Wide เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงคือด้านหน้า ถ้าดูแค่รูปลักษณ์ก็คือขอบจอหรือว่า bezel เนี่ยมันบางลงนะครับ เป็นผลมาจากการใช้จอ ProMotion ซึ่งรุ่นนี้ก็ยังใช้ Biometrics เป็น Face ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับ เป็น ทรี ดี Face ไอ ดี ซึ่งใช้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเร็วกว่าเดิมอะไรมากมาย ในยุคที่เราไม่มี mask แล้ว Face ไอ ดี ก็เป็นตัวเลือกที่โอเคนะครับสำหรับ Biometrics Construct ตัวเครื่องเป็น glass sandwich เหมือนเดิม เป็นกระจกอลูมิเนียมกระจกนะครับ ไม่ได้มีการทำอลูมิเนียม unibody เหมือนในตัว Pro นะ คือทุกอย่างเนี่ยพูดง่ายๆ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเหมือนกับ iPhone สิบหก เลยนะครับ แล้ววิธีการเวลาเราจับถือใช้งานเนี่ยความสบายในมือก็แทบจะเหมือนกันเลยนะ อาจจะต่างกันเล็กน้อยที่จอมันตัวขอบมันถึงขอบมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ทำให้ใช้งานมือเดียวแบบลำบากขึ้นนิดนึงในบางกรณีเต็มตาเต็มจอมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วหลักๆประสบการณ์การถือเหมือนกับ iPhone สิบหก สีปีนี้นะครับ Mist Blue ตัวนี้ผมว่าค่อนข้างสวยทีเดียวแหละ Sage ไปเห็นมาที่ร้านแล้วก็รู้สึกว่าก็โอเคนะ ผมว่าปีนี้ palette สี iPhone ตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ก็สำหรับวัสดุดีไซน์การจับถือก็ ประมาณนี้ คือแค่เห็นก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรแบบแตกต่างไปกับปกติเลย จอของ iPhone 17 หลายๆคนบอกว่านี่คือจุดเด่นเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยจะบอกว่าเป็นจุดเด่นก็ไม่ถูก เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันควรจะมีมาตั้งแต่ iPhone แบบอย่างช้าคือ สิบห้า แล้ว อันนี้คือแบบโคตรช้าช้าแบบไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว คือไม่จำเป็นต้องเป็นโปรโมชั่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น แอล ที พี โอ เป็น Flexible โอ แอล อี ดี ก็ได้ ขอแค่เป็นจอ High Refresh Rate ในยุคก่อนหน้านี้ที่คุณภาพไม่โหลยโถ้ยผมก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ Apple ใส่จอ High Refresh Rate ที่เป็นโปรโมชั่นแถมเป็น Backplane แบบ แอล ที พี โอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้บอกในสเปคว่าเป็น แอล ที พี โอ นะ เรารู้ได้ยังไง Apple บอกว่า variable refresh rate ของจอ panel ตัวนี้เนี่ยสามารถลงไปได้ถึงหนึ่ง เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งเป็น characteristic ของจอที่ใช้ backplane แบบ แอล ที พี โอ ในขณะที่จอที่ใช้ backplane แบบ แอล ที พี เอส ใน Nothing Phone สาม เนี่ย เป็นต้นเนี่ยนะครับ ไม่สามารถ drop refresh rate ในแบบการใช้งาน always on display เนี่ยไปถึงหนึ่ง เฮิรตซ์ได้นะครับ อย่าง แอล ที พี เอส ตัวนี้จะทำได้แค่ สิบ เฮิรตซ์ ณ ปัจจุบันนี้นะ ซึ่งการที่ Apple ใช้ backplane ตัวท็อป panel ตัวท็อปมาใส่เนี่ย หมายความว่าถ้าคุณใช้งานจากด้านหน้าเนี่ย อย่างผมมาจาก iPhone สิบหก Pro นะครับ นี่คือจอคลาสเดียวกันเลย ไม่ต่างกันเลย เผลอๆ ถ้าได้ลอง iPhone 17 Pro แล้วอาจจะมาสรุปว่ามันเป็นจอที่แทบจะเหมือนกันไปกับ สิบเจ็ด Pro เลยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ จากความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งจอนี้มัน top notch ครับ แล้วมันแปลว่าในราคามันเนี่ย และราคาใกล้เคียงเนี่ย จอของ iPhone 17 ดีที่สุดในราคาประมาณนั้น ซึ่งมันก็ไม่ได้ฉีกกับตัวอื่นมาก เพราะว่าจอแบบมือถือ สอง ปลาย พวกเนี้ยก็คือค่อนข้างดีมากๆแล้วแต่ว่าก็ถ้าดูกันแบบ nitpick เนี่ย จอของ iPhone 17 ก็ best in class ในราคา ถ้าดูคร่าวๆได้ตามผมเนี่ยที่คือก็ไม่ได้แม่นเหมือน colorimeter นะครับ แต่ว่าก็ดูจอ cal มาแล้วประมาณนึง มีใช้งานจอที่ cal มาแล้วตลอดนะครับ คุ้นชินกับ temperature แล้วก็สีที่แบบตรงประมาณหนึ่ง คิดว่าจอของ iPhone 17 เนี่ย คือจอคลาสเดียวกับ iPhone สิบหก Pro แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งด้าน Gamma Representation ทั้งด้าน Color Reproduction อะไรต่างๆ นานาเนี่ย ผมว่าอันนี้ครับคือจอแบบตัวบนๆแล้วอะเพราะฉะนั้นเรื่องจอเนี่ยเยี่ยมยอดเลย นอกจากนี้เนี่ยตัว iPhone 17 Series เนี่ยก็เคลือบตัว coating กันจอแบบกันสะท้อนที่จอนะครับ มาคล้ายๆกับของ Samsung Galaxy เอ ส ยี่สิบห้า Ultra แต่ว่า ของ เอส ยี่สิบห้า Ultra ก็ยังจะดีกว่านะ ในเรื่องของการเคลือบกันจอนะครับ อันนี้ผมติดฟิล์มกันรอยก็เคลือบกันจอไร้ประโยชน์ อันนี้ผมติดฟิล์มกันรอยนะครับ ก็ไอ้เคลือบกันสะท้อนบนจอก็ไร้ประโยชน์ไปเลย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า iPhone 17 เนี่ยเพิ่มขนาดจอจาก หกจุดหนึ่ง นิ้วเป็น หกจุดสาม นิ้วเนี่ยแล้วมันจะใช้งานง่ายขึ้นยากขึ้นลำบากขึ้นอะไรยังไงหรือเปล่า มันคือกรณีเดียวกับ iPhone สิบห้า Pro มาเป็น iPhone สิบหก Pro คือขนาดจอที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมาจากการที่ bezel มันบางลงครับ ไม่ได้มาจากการที่ขยายขนาดตัวเครื่องขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย size dimension ตัวเครื่องเนี่ยจะเท่าๆกับของเดิม อันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกันนะสำหรับอันนี้ใครที่สงสัย ก็นั่นแหละพอ adopt แบบจอแบบนี้เนี่ยคือมันไม่มีคำถามแล้วอะนะ อันนี้คือจอเกรด iPhone Pro อย่างชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบด้านข้างมันจะโค้งเล็กน้อยนะครับ แบบติด สองจุดห้า ดี หน่อยๆอะติดฟิล์มแบบขอบถึงขอบเนี่ยจะไม่ได้จะลอยนะครับ ก็เลือกอันที่มีขอบดำหรือว่าเลือกอันที่แบบกันแค่ในตัวจอแสดงผล ก็น่าจะโอเค body วัสดุดีไซน์การจับถือ construction ตัวเครื่องผ่านสบายๆ จอผ่านสบายๆ เอส โอ ซี ก็เช่นกัน Apple เอ สิบเก้า ผ่านสบายๆ ครับ ทั้งเรื่องความร้อนประสิทธิภาพ การใช้งานในชีวิตประจำวัน user experience gaming อะไรคือไม่มีปัญหาเลย Wild Rift เล่นได้สบายๆ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็รอต่อไป ซุมๆ ที เอฟ ที พวกนี้คือไม่มีปัญหาเล่นได้สบายๆ การใช้งานในชีวิตประจำวัน ตอนแรกคิดว่าเป็นคนเดียว ตอนนี้ที่ซัปโปโรเนี่ยคือ สิบห้า องศาละ คือเย็นมากๆนะครับ ก็เลยลองถามคนอื่นที่อยู่ที่ไทย ก็ทุกคนก็ verify เหมือนกันว่า iPhone 17 ธรรมดา ถึงแม้ว่าจะไม่มี ไอ้ Vapor Chamber ที่เพิ่มเข้ามาใน iPhone 17 Pro เนี่ย ก็ไม่ได้ร้อนในการใช้งานจริงเลย ไม่รู้สึกเลยว่าร้อน ยกเว้นตอนที่แบบมัน process หรือโหลดอะไรหนักจริงๆอ่ะ อันนั้นอาจจะเริ่มรู้สึกขึ้นมานะครับ แต่ว่าการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย คือ เอ สิบเก้า มันไม่ได้แรงเท่าแบบ แปด Elite หรอก มันไม่ได้แรงเท่าแบบ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย แต่ว่า user experience ดีกว่า แปด Elite แน่นอน แล้วก็ผมว่าใกล้เคียงหรือดีกว่า Dimensity ตัวบนสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้ไว้ใจได้อยู่ สิ่งที่ไว้ใจไม่ค่อยได้ปีนี้คือ connectivity อันนี้คือไม่ใช่ประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้คือเล่าที่คนอื่นไปเจอมาด้วยนะ connectivity ของ iPhone 17 เนี่ยมีปัญหาเรื่อง Wi-Fi signal drop หนึ่ง อันนี้คือเราคุยกันเรื่อง Wi-Fi ก่อนเลยแล้วกัน มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi signal drop แล้วสำหรับผมส่วนตัวเนี่ย สเปคของ iPhone 17 เนี่ยเป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วก็จริง แต่ว่าคลื่น หก กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย Wi-Fi เจ็ด เนี่ย คือมันรองรับ bandwidth ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งเท่ากับ Wi-Fi หก เลย แต่ว่า Link Speed เนี่ยมันก็จะเยอะกว่า เพราะว่าเทคโนโลยี สี่ เค คิว เอ เอ็ม ซึ่ง Link Speed สูงสุดของ iPhone 17 ในทฤษฎีเนี่ยคือ สองพันแปดร้อย เมกะบิต per sec คือถ้าบ้านคุณอยู่ที่ไทย แล้วประเทศไทยใช้เน็ตกิกะบิตไปอีกแบบยาวนานอ่ะเออมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่า สองพันแปดร้อย เมกะบิต per sec มันครอบคลุมกิกะบิตอยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีอย่างผมเนี่ยบ้านอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เน็ตข้างหลังเป็น สิบ กิกะบิตแล้วเนี่ย คือ สองพันแปดร้อย มันน้อยกว่าแบบเครื่องอื่นที่ใช้ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ได้เท่าหนึ่ง แต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดซะว่าคุณจะซื้อ iPhone 17 แล้วอาจจะใช้อีกสักประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย อันนี้คือ Speed Test Wi-Fi ที่ iPhone 17 test ได้นะ test กับ ASUS อาร์ ที บี อี เก้าสอง ยู นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ test Wi-Fi มาตรฐานในช่องละตอนนี้นะ อันนี้คือไม่ได้ปรับ antenna ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ Connect กับ เอส เอส ไอ ดี หก กิกะเฮิรตซ์ ล้วนนะครับ ไม่มี เอ็ม แอล โอ อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าผมทดสอบมาแล้วว่ามันได้ผลการทดสอบที่ค่อนข้างมั่นคงที่สุดนะ reliable ที่สุด แล้วก็ไม่มีปัญหาน้อยที่สุดละกันว่าอย่างนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย พันสี่ร้อย เน็ตบ้านผม สิบ กิกะบิตนะ ก็คือ หมื่น เมกนะครับ โดยประมาณนะคร่าวๆ ถ้าสมมติดูโทรศัพท์มือถือ Android ที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่น Nothing Phone สาม เนี่ย Nothing Phone สาม เนี่ยรองรับ Wi-Fi เจ็ด หก กิกะเฮิรตซ์ ที่ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับเสาเหมือนกันนะ test ให้ดูกันเลย Throughput เนี่ยจะต่างกันประมาณเท่าหนึ่งเนี่ย สองพันสามร้อย สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ Throughput เนี่ยจะต่างกันประมาณนี้เลย ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานจริงเลยนะ พูดพูดอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเรา live stream เล่นเกมเนี่ย คือ bandwidth วิ่งอยู่ไม่เกินแบบ สิบ เมกหรอกนะ แต่ว่าถ้าคุณคิดซะว่าคุณซื้อมือถือ สองหมื่น ปลายแล้วได้ spec connectivity ที่ inferior กับคู่แข่ง ก็นิดนึงแหละ ตรงนี้ผมยังไม่รู้ว่าตัว iPhone ตัวบนเนี่ย ตัว Pro เนี่ยเป็น สามร้อยสิบ เมกะเฮิรตซ์ แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามารอดู แต่ว่านั่นแหละ iPhone ธรรมดายังเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ อยู่ ซึ่งช้ากว่าคู่แข่งเท่าหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์และนัยยะอะไรเลยกับการใช้งานจริง แต่ว่า Speed Test ก็เศร้าๆนิดนึง ต่อมาเรื่อง cellular ครับ เรื่อง cellular เนี่ยผมไป research มา คือผมอะตอนผมใช้งาน ผมใช้ eSIM variant อย่างที่ผมบอกไปก็คือไม่มี physical SIM นะครับ แล้วก็ใช้งานที่ญี่ปุ่นเนาะเครือข่ายที่ผมใช้คือ ahamo ซึ่ง ahamo เนี่ยเป็นแผนย่อยของบริษัทที่ทำ Big Carrier คือ เอ็น ที ที Docomo นะครับ ซึ่งเสาสัญญาณเขาครอบคลุมที่สุดในบริเวณที่ผมอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลยกับเครื่องไหนก็ตาม แต่ว่า iPhone 17 ประมาณ ห้า วันให้หลังเนี่ย ตั้งแต่ผมเริ่มออกจากบ้านมากขึ้นนะครับ เริ่มแบบเดินทาง ขึ้นรถไฟ นั่งรถไฟใต้ดิน นั่งรถไฟบนดินแบบนี้เนี่ย iPhone 17 ของผมมีปัญหาเรื่องสัญญาณแบบหายไปเลย no signal โทรอยู่แล้วแบบสัญญาณแบบ drop ไปเลยบ่อยมาก ซึ่งตรงนี้ผมไปค้นหาข้อมูลมานะครับ ใน Reddit เนี่ยมีคนเจอเหมือนกัน แล้วก็มีคนพูดแล้วว่าเออทาง Apple เนี่ยรู้นะว่ามีปัญหานี้อยู่ คือตอนเนี้ยรู้แล้ว แล้วกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้คือมันน่ารำคาญมากๆ แต่ว่าถามคนที่ใช้ที่ประเทศไทยที่รู้จักเนี่ยก็ยังไม่มีใครเคยเจอนะ แล้วก็คนที่มา report เนี่ยก็คือ ยู เอส เอ แคนาดา อะไรพวกนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะ eSIM variant หรือเปล่า ก็นี่แหละคือปัญหาเรื่อง connectivity ที่ผมเจอมานะครับ ก็ถ้าไม่นับ Google Pixel ตัวนี้น่าจะเป็นมือถือที่ connectivity reliable น้อยที่สุดแล้ว ตั้งแต่ผมใช้งานมาเลย และพูดได้ว่าเป็นข้อเสียเดียวเลยมั้งที่ผมเจอตอนนี้ที่ผมรู้สึกว่าเออเจอแล้วไม่อยากหยิบมันออกไปใช้อะนะครับ คือปัญหาเรื่อง connectivity ซึ่งเป็นเรื่องโคตรพื้นฐานของโทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือราคา สองหมื่น ปลาย ไม่ควรจะพลาดเรื่องนี้ ก็นั่นแหละนะครับ รออัปเดตในอนาคตต่อไปตอนที่ลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะแก้แล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ต่อมาครับ เรื่องตัวสั่น top notch อยู่แล้วไม่ต้องคุยกันนะครับ Taptic Engine ของ iPhone top notch อยู่แล้วลำโพง top notch อยู่แล้ว ดีกว่าปีที่แล้วนิดนึง อยู่ในมาตรฐานของ iPhone แบบถ้าคุณเคยใช้ iPhone แล้วคุณก็จะคาดหวังมาตรฐานนี้นะครับ มันไม่ได้ดีแบบเวอร์วังอลังการ แต่ว่ามันอยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆของ iPhone ไมโครโฟนสนทนาก็ดีมากๆในมาตรฐานของ iPhone เช่นกัน มี เวลาใช้ call เนี่ยมีโหมด Automatic Standard Voice Isolation Wide Spectrum ให้ครบเหมือนกับรุ่นพี่นะครับ และสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้มานั่งพูดวันนี้คือกล้องหน้า ไอ้กล้องหน้า Center Stage Square หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะครับ คือถ้าดูช่องผมมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าผมอะไม่ใช้กล้องหน้าเลยเว้ย จนกระทั่ง iPhone 17 Series มาเนี่ย คือผมเห็นแววเยอะมากเลยว่าผมอะจะได้ใช้กล้องหน้าตัวนี้ในการถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์เยอะมากนะครับ ก็เลย looking forward กับตัว Pro มากๆ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่แบบเออแค่แค่แค่เอาเซ็นเซอร์หนึ่งต่อหนึ่งมาใส่แค่เนี่ยว้าวแล้ว นวัตกรรมคือเซ็นเซอร์หนึ่งต่อหนึ่งกับกล้องหน้า คือมันดีครับ มันดีมากๆแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ ground breaking อะไรเลย มันแค่เปลี่ยน norms ของแบบตลาดแค่นั้นเอง แต่มันดีนะ คือมันดี และมันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมว่าหลายๆ คนอาจจะอยากอัปเกรดจาก iPhone รุ่นเก่ามาเป็น iPhone 17 Series เลยก็ได้ เพราะว่าแบบทุกวันนี้คนเราใช้แบบกล้องหน้าไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่ถ่ายคอนเทนต์แบบบ่อยขึ้นเยอะมากๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแบบอีกหนึ่งสิ่งที่คุณภาพชีวิตมันดีขึ้น แต่ไม่ได้ ground breaking อะไร คุณภาพกล้องหน้าดีขึ้นมากๆ ดีขึ้นจนแบบตกใจอะความสะดวกสบายในการใช้งานดีขึ้นมากๆจนตกใจเหมือนกัน ส่วนทางกับ Camera Control ที่ผมแทบไม่สามารถจะใช้งานได้ คือแบบไม่ชอบมากๆ Camera Control เนี่ยคือใช้เป็นนะ gesture อะไรกดเป็นหมดเลย แต่ว่าไม่ชอบ position ไม่ถูกมือสุดๆ ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ตัวสั่นเล็กๆน้อยๆต่างๆนานานะครับ Apple Dumb หรือว่า Apple เอ ไอ เนี่ยก็ยังแบบตามหลังคู่แข่งอยู่อะทั้งความฉลาดความไวและอื่นๆ ก็ดูกันต่อไปว่า Apple จะแก้เกมตรงนี้ยังไง ต่อมาครับแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จ หลายๆ คนน่าจะรอผมอยู่ในเรื่องนี้ แต่ว่าเอาจริงๆ การใช้งานของผมกับการใช้งานของคนในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเน้นขนส่งสาธารณะเป็นหลักเนาะ ส่วนที่ไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นรถส่วนตัวนะครับ แล้วก็อย่างมากผมก็คือแบบจักรยานอะการสลับเสาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ถี่เท่าที่ไทยอยู่แล้วนะครับ ที่ไทยอาจจะได้แบตเตอรี่ที่น้อยกว่า อันนี้แบบพูดกันอย่างนี้เลย iPhone 17 เนี่ย Screen Time โดยเฉลี่ยเนี่ยหกชั่วโมงครึ่งคือยังไม่เหงื่อยังไม่ตกอะนะครับ คือแบบยังแบบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่อะคือมันโอเคมาก ๆ ในเรื่องของแบตเตอรี่ จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ SoC เอ สิบเก้า แบตเตอรี่ สามพัน กว่ามิลลิแอมเนี่ย สามพัน ปลายๆเนี่ย เอาอยู่สบาย ๆ นะครับ Screen Time หก ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าวันไหนใช้งานแบบกล้องหรือว่าเข้าไปเล่นเกมเนี่ย ก็มีแบบร่วงเหมือนกันนะ คือ เอ สิบเก้า อ่ะมันจัดการตัวเองได้ดี แต่ว่ามันก็มี capability ที่สูงเหมือนกันในการแบบดึงพลังงาน เข้าใจว่าอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่แบบหนักๆเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยังแบบรอแรได้อยู่ต่อวัน คือมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานแบบใน หนึ่ง วันอะไม่ใช่แบบสมาร์ทโฟนที่ใช้งานข้ามวันได้ ซึ่งไม่เป็นไรครับ ถ้าเราใช้งานแล้วมันแบบไม่หมดวันขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มี power bank จากทาง Z M I s u k t e c h ตัวนี้นะครับ เป็น แอล พี บี สองร้อย เอ็น แอล มีสายชาร์จในตัวเลย ที่สำคัญคือ สิบเจ็ด Series เนี่ย เปลี่ยนมาใช้ power delivery สี่สิบ วัตต์แล้ว ซึ่ง power bank ตัวนี้ชาร์จได้ที่ สี่สิบ วัตต์พอดี แล้วก็มีทั้ง Lightning และ Type C รวมถึงรองรับตัวพอร์ต Type C in out ด้วยเนี่ย แล้วก็ตัวพอร์ต Type A in, in out อีก พกพาง่ายสะดวกมากสำหรับคนแบบใช้ iPhone จริงๆเลยนะครับ ก็ถ้าแบตเตอรี่ไม่เต็มวันก็มีตัวนี้ให้ได้เลือกใช้งานกัน iPhone 17 ก็ยังไม่แถมที่ชาร์จมาให้ในกล่องเหมือนเดิมนะครับ สายก็เป็นเส้นเดิม แล้วก็ Apple ออกที่ชาร์จตัวใหม่มา แต่ว่าเข้าใจว่าที่ไทยยังไม่เข้า ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้ของสปอนเซอร์เนี่ยเป็นหัวชาร์จ สอง ตัวนี้ครับ เป็น เอ ดี หกห้าสาม ที กับตัว เอ สิบแปด ที นะครับ ตัว หกห้าสาม ที เนี่ยก็จะรองรับการชาร์จกำลังไฟที่ หกสิบห้า วัตต์ ส่วน ตัว เอ สิบแปด ที เนี่ยจะรองรับ สามสิบ วัตต์นะครับ ซึ่งถ้าคุณซื้อไปใช้งานกับ สิบเจ็ด Series เนี่ยนะครับที่รองรับการชาร์จแบบ Power Delivery สี่สิบ วัตต์เนี่ย ถ้าอยากจะชาร์จให้เต็ม speed ไปเลยก็เชิญนะครับ หกสิบห้า วัตต์ หรือว่า Power Bank เมื่อสักครู่ก็คือ สี่สิบ วัตต์ ออกแบบมาให้สำหรับ iPhone Series นี้นะ ก็คือถ้าใช้ตัว หกห้าสาม ที เนี่ยนะครับ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ภายใน ยี่สิบ นาที ตามสเปคที่ iPhone เขียนไว้ ถ้าเป็นตัว เอ สิบแปด ที เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วัตต์เนี่ยก็จะชาร์จได้อยู่ประมาณราวๆสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่างกันประมาณ สิบ นาทีก็เลือกซื้อตามความรีบกันได้เลย แต่ตัวบนกว่าก็มีพอร์ตเยอะกว่านะ สามารถชาร์จอะไรได้หลายอย่างกว่า สายในกล่องก็แถมให้นะครับ แต่ว่า Cuktech ก็มีขายเหมือนกันนะ สาย สาม แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้กับหัวชาร์จทั้งหมดเมื่อกี้ได้เลยนะ เป็น braided cable คล้ายๆของสายในกล่องเลย ส่วนราคาช่องการสั่งซื้อต่างๆเนี่ยก็อยู่ในด้านล่างเลย ก็ถ้าเรื่อง power และแบตเตอรี่ของ iPhone เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องไว้ใจ Cuktech จริงๆแหละ เพราะว่าจัดเซตมาเข้าครบครบครัน แล้วก็เข้าทุกปีใช้ทุกปี ผมไม่ซื้อหัวชาร์จเพิ่ม ใช้ Cuktech มันนานมากๆแล้ว ยังไม่มีปัญหากับ iPhone ครับ ก็เรื่อง power และแบตเตอรี่ของ iPhone 17 ก็ประมาณนี้ แล้วก็ขอบคุณทาง Cuktech ที่สนับสนุน portion วิดีโอนี้ด้วยนะครับ โอเค เราคุยเรื่องแบตเตอรี่เสร็จแล้วครับ ต่อมาคือเรื่องกล้องของ iPhone 17 ถ้ามีอะไรที่มันไม่ว้าวที่สุดก็คงเป็นกล้องหลังนี่แหละใน iPhone 17 เพราะว่ามันมันเหมือนเดิมมากๆ มันเหมือนเดิมจนแบบต้องรีวิวไหมอะเอาดูรูปตัวอย่างไปดูแล้วกัน processing ของ iPhone ปีนี้ยังมาในโทนเหมือนเดิม คือทะมึนทะมึน แล้วก็โอเคสีสันดีขึ้นนิดหน่อยแหละ แล้วก็มี photographic style สำเร็จรูปที่ชื่อ Bright เข้ามานะครับ ที่ Bright ปีนี้ดูแบบ Bright ขึ้นมาพอสมควร ดู vibrant ขึ้นมาแบบอยู่ในจุดที่ผมว่าคนที่ชอบเรือธง Android หลายเจ้า น่าจะค่อนข้างชอบ แต่ว่าโดยรวมแล้ว processing การ compress texture แล้วก็การสูญเสียรายละเอียดในแบบมุมมองไกลๆเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ เออ คือปลงแล้วอะคือไม่ไม่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะคือปลงแล้วอะนะครับ แต่กล้อง iPhone 17 ยังเป็นแบบนั้น ใครที่คาดหวังให้กล้องมันสวยกว่าเดิมมากๆเนี่ย ไม่ไม่ไม่นะครับ ไม่มี คือเหมือนเดิมเลย กล้อง Ultra Wide ก็เช่นกันนะครับ ยังเหมือนเดิมเลย ไอ้ สอง เอ็กซ์ optical quality like เนี่ย คืออย่าไปอย่าไปเชื่อ ไม่ optical quality like มันคือการ digital crop บวกกับ processing enhancement แค่นั้นเอง ซึ่งมันดีกว่าการ crop เองแหละ แต่ว่าดีกว่าเท่าไหร่อะไม่ได้ดีกว่าขนาดนั้นนะกล้องหลังถ่าย Pro RAW ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์มาตรฐานทั่วไป กล้องนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอัปเกรดน้อยสุดละจากรุ่นเดิม มันคือมันก็พอใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้ดีอะไรอะในเทียบกับใน rate ราคา มีตัวอื่นที่ว้าวและหวือหวามากกว่าตั้งเยอะนะครับ แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า iPhone ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบ reliable ที่สุดใน rate ราคานั้นเหมือนกัน แต่ reliable ในด้านที่ว่าแบบเราถ่ายได้แค่เนี้ยนะ มันถ่ายแบบข้ามไปกว่านี้ไม่ได้ละ ส่วนวิดีโอ iPhone ก็ยังน่าจะยังเป็นโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายวิดีโอแบบธรรมดา ไม่ Log ไม่ Pro ได้โอเคที่สุดอยู่ดีนะครับ ซึ่งก็ยังเป็นจริงอยู่กับ iPhone 17 ถึงแม้ว่า Artifact มันจะ compress คล้ายๆกับตัว JPEG หรือว่า HEIF ของทางภาพนิ่งเนี่ย แต่ว่าเรื่องความนิ่งของ frame rate กันสั่นไมโครโฟนต่างๆนานาเนี่ย ก็ยังยืนอยู่บน Android ทุกตัวอยู่ดีนะ Pixel อะไรแบบนี้ยังเทียบไม่ติดเลยนะครับ ก็ ภาพนิ่งและวิดีโอของ iPhone 17 ถ้าให้พูดสรุปสั้นๆคือแทบจะเหมือน iPhone สิบหก เป๊ะไม่ต่างกันเลย ซึ่งอยู่ในจุดที่เรียกว่าพอใช้ได้มาตลอดนะครับ ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น iOS ยี่สิบหก เนี่ย ผมเห็นหลายคนใช้มามีปัญหาเยอะมากเลย แต่ผมเองยังไม่เจอนะครับ อันนี้อาจจะโชคดี โดยรวมแล้วประสบการณ์การใช้งานของ iPhone 17 บวกกับตัว Liquid Glass เนี่ย ของผมยังโอเคดีนะครับ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไร นอกจาก ยู ไอ บางแอปพลิเคชันที่ปรับแล้วรู้สึกว่า ปรับทำไมอย่างนี้ ฟีเจอร์หลักใน โอ เอส ของตัว iPhone 17 เนี่ย ก็เหมือนกับรุ่นพี่นะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบถูกตัดอะไรไปพวก เอ ไอ อะไรพวกนี้เนาะ เรื่อง iOS เนี่ยผมว่าถ้าคุยนานกว่านี้มันเสียเวลานะ เพราะฉะนั้นคือมันคือ iOS ครับ ถ้าใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ใช้ handset iOS ยี่สิบหก อยู่มันเป็นอย่างนั้น เพราะบน iPhone สิบหก Pro ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ทีนี้เราคุยกันเรื่องราคา ความคุ้มค่าความน่าซื้อดีกว่า ราคาเนี่ย ปีนี้ iPhone เริ่ม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์หมดแล้วนะครับ ซึ่งเป็น move ที่แบบโอ้โคตรไม่ Apple เลย Pixel ยังเริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่เลย คือ Apple ขยับไป สองร้อยห้าสิบหก แล้วอะถ้าในตลาด global เนี่ยนะครับ เราดูแล้วเรารู้เลยว่า iPhone 17 เนี่ยมาฆ่า Pixel สิบ ซึ่งในความคิดของผมนะ จากที่ใช้ Pixel สิบ Pro มาแล้วเนี่ย คือมันต่างชั้นกันเกินไปครับ คือ iPhone มันแบบเหนือกว่าเกินไปอะมันไม่ควรจะเป็นคู่แข่งกันด้วยซ้ำราคาเริ่ม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เนี่ย เท่ากับปีที่แล้วที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ทำให้ price point ของ iPhone เนี่ยกลายเป็นโทรศัพท์มือถือที่ดูแล้วแบบ เฮ้ย โคตรคุ้มเลยวะได้ยังไง ในในปี สองพันยี่สิบห้า iPhone ถือว่าคุ้มกว่าเรือกลางค่อนไปทางเรือธง Android ได้ยังไง แต่ถามว่า iPhone 17 เนี่ยมันคุ้มเพราะมันใส่สุดทุกอย่างหรอ ก็ไม่ไม่นะ ยู เอส บี ก็ยังเป็น สองจุดศูนย์ อยู่นะครับ กล้องก็ยังมี สอง ตัวอยู่ แล้วก็เป็นกล้องที่ประสบการณ์การใช้งานแบบใกล้เคียงกับของเดิม Wi-Fi ก็ยังเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ อยู่ แล้วก็คือมันยังมีหลาย ๆ จุดที่ Apple ขีดเส้นไว้ว่านี่ยังไม่ใช่เรือธงอะนะครับ แต่ว่าเรียกว่าแพ็กเกจโดยรวมส่วนใหญ่และประสบการณ์การใช้งานเวลาใช้งานแล้วกัน มันรู้สึกเหมือนเรือธงแล้วเรียบร้อย มันรู้สึกเหมือนตัวบนสุดแล้วครับ คือไม่ได้ไม่กักนะ แต่ว่าผมว่าใส่มาให้สมเหตุสมผลมาก ๆ ในปีนี้ คือ ยู เอส บี สอง เนี่ยก็ก็ยังแอบบ่นๆแหละ แต่ว่าคือถ้าได้แพ็กเกจครบขนาดนี้ก็ไม่โวยวายแล้วละกัน แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าควรจะใส่มาอยู่ดีนะ ยู เอส บี สาม อ่ะ ชาร์จก็ สี่สิบ วัตต์แล้ว แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยถูกปีพอดีเลย Android ราคาประมาณนั้นมีแต่อะไรเออออกมา Pixel สิบ Nothing Phone สาม อะไรอีกต่างๆ นานามากมาย แล้วก็ที่เหลือที่สภาพปกติส่วนใหญ่เนี่ยก็คือออกมาตอนต้นปีนะครับก็ปลายโมเดลแล้ว ผมไม่รู้นะว่ามันจะมีเรื่อง status หรือว่าหน้าตาทางสังคมมาเกี่ยวในสังคมแบบบางสังคมหรือเปล่าในการไม่ซื้อตัวธรรมดา แล้วต้องไปซื้อตัว Pro แต่ว่าผมมองไม่เห็นเหตุผลแล้วครับตอนนี้ว่าทำไมคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ผมรู้จักในชีวิตจริงเนี่ยจะต้องซื้อ iPhone Pro เพราะว่า Apple ขีดเส้นชัดเจนมากๆว่า ถ้าคุณอยากได้ handset ที่ใช้งานได้แบบเป็น handset เป็นโทรศัพท์มือถือที่ดีโคตรๆเนี่ย iPhone ธรรมดาให้คุณได้แล้ว แต่ว่าถ้าคุณต้องการ feature set ที่มันแบบใช้งานเฉพาะจริงๆอ่ะก็ต้องขึ้นไปตัว Pro อยู่ดีนะครับ อันนี้ผมว่าเขาแบ่งเส้นได้ค่อนข้างโอเคแล้วนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ย iPhone Pro มันรู้สึกเป็นเหมือน iPhone ธรรมดาตีบวกอ่ะ คือเป็น iPhone ธรรมดาแบบพรีเมียมอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า Apple เริ่มขีดเส้นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมแบบรู้สึกดีนะที่ได้เห็น เพราะว่า Line Product เนี่ยมันใช้คำว่า Pro เรามันแบบมันแยกได้จริงๆอะนะครับในปัจจุบันเนี่ยซึ่งนั่นก็เลยทำให้ iPhone ธรรมดา มันคุ้มมากๆในปีนี้ครับ มันน่าจะเป็น buy ที่ดีที่สุดในโทรศัพท์มือถือในตลาดตอนนี้เลย หักลบเรื่อง cellular ออกไปที่ในไทยผมยังไม่เห็นคนเจอ จริงๆมันจะ ace อยู่แล้ววิดีโอนี้นะครับ คือทุกอย่างจะเป็นแบบเรื่อง positive หมดเลย มาเจอแค่เรื่อง cellular แค่เรื่องเดียวเลยนะครับ ที่ตอนนี้ผมยังแบบไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เวลาเอาไปใช้นอกบ้าน ก็ประมาณนี้แล้วกันกับ iPhone 17 นะครับ โดยรวมน่าซื้อมากๆ มีโอกาสสูงมากๆนะครับแบบผมให้เกิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยที่ iPhone 17 จะเป็น Phone of the Year ปีนี้ของผม เป็น move ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยคิดมาก่อนจาก Apple ว่าจะทำระหว่างว่า iPhone 17 จะขายดีกว่าตัว Pro ใครที่ยังซื้อ iPhone 17 Pro อยู่เพื่อสถานะทางสังคมก็ไม่ไม่มีความจำเป็นอ่ะ เออ ไม่มีความจำเป็นนะครับ ประหยัดเงินมาซื้อตัวธรรมดาแล้วเอาตังค์ไปกินข้าวเหอะ เอาจริงๆ มันมีทุกอย่างที่คุณต้องการแล้วเชื่อผม ยกเว้นสายถ่ายคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้นนะครับ มันมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณต้องการทุกอย่างแล้วคือมันดีและน่าใช้มากๆในปีนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบยืนยันเลยจากที่ทุกคนพูดมา อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ผมใช้มา สิบ วัน ใช้ Android พิการพิการเออๆมาในราคาประมาณเนี้ยแบบหลายตัวติดกันมาเนี่ย มาเจอ iPhone 17 คือ refreshing มากๆ คือมัน basic มากเลยนะ มันพื้นมากเลยนะ แต่ทุกอย่าง fundamental ของความเป็นมือถือเครื่องหนึ่งอ่ะ มันแน่นมากๆในทุกอย่าง ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างคือมันไม่มีอะไรที่เราใช้แล้วเรารู้สึกเอ๊ะว่า มันเอาเงินไปลงที่ไหนหมดถึงไม่มีเงินมาลงฮาร์ดแวร์ตัวนี้ว่าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยจริงๆ มันไม่มีความรู้สึกเลยว่าแบบเออคือคิดว่าทุกคนคงเข้าใจที่ผมพูดอะอย่างแบบ Nothing Phone สาม ที่ว่า balance ดีเนี่ย คือกล้อง สาม เอ็กซ์ ก็โคตรกาก ยู เอส บี สอง ที่ คือโคตรไม่ justify จอ แอล ที พี เอส อย่างเงี้ย คือ iPhone 17 ไม่มีครับ คือไม่สามารถหาข้อติในด้านฮาร์ดแวร์ใน segment ได้เลยจริงๆ อันนี้คือแบบความดีของ iPhone 17 ในปีนี้ ไม่พูดต่อละ เดี๋ยวอวยเยอะเกินไป เช็คเรื่อง cellular ดีนะ ถ้ายังมีปัญหาที่ไทยอยู่อะไรวันนี้ก็เบรกๆไว้ก่อน คือถ้า handset ราคานี้ทำเรื่อง basic ไม่ได้ก็น่ามีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเราจนจบ แล้วก็ขอบคุณซุกเทคประเทศไทยด้วยที่สนับสนุนวิดีโอนี้นะครับผมก็วันนี้ผมแพทย์จุลแพทย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ